ไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลในเลือดอุดตัน หายได้ง่ายๆ เพียงแค่กิน 5 สิ่งนี้มากขึ้น แถมพุงจะยุบเร็วด้วยนะครับ หมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี อาหารอันที่ 1 พุงลงเร็วมาก ไตรกลีเซอไรด์ลงเร็วมาก เพียงแค่เพื่อนๆลดผลิตภัณฑ์จากพืชที่ขัดสี get นะครับว่าไตรกลีเซอไรด์ไม่ได้มาจากไขมัน แต่มาจากพืช มีอะไรบ้าง 1 เลยข้าวขาวมากเกิน 1 ทัพพีต่อ 1 มื้อ อันที่ 2 ขนมปังมากกว่า 2 แผ่นต่อ 1 มื้อ หรือว่ากินขนมปังเลยเนี่ยไม่แนะนำนะครับนะอย่างที่ 3 เรื่องของน้ำจิ้มหรือว่าน้ำหวานนะพวกทุกอย่างเลยที่มีรสหวาน มีน้ำเชื่อม นมข้น น้ำแดง น้ำอัดลม และผลิตภัณฑ์จากพืชอย่างอื่นเนาะอย่างเช่นมันฝรั่งนะมันฝรั่งกรอบๆอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายนะครับอย่างเช่นพิซซ่าเบอร์เกอร์โดนัทนะครับไตรกลีเซอไรด์จะไปพอกที่แรกคือที่ตับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดสิ่งนี้คือภาวะดื้อต่ออินซูลินแบบสุดๆเลย พอน้ำตาลสูง นอกจากไตรกลีเซอไรด์ที่สูงแล้ว จะมีเรื่องของ LDL ที่จะเลวขึ้นด้วยนะครับพอ LDL เลวขึ้นสูงเกิน 190 เกิดอะไรขึ้นครับ คุณหมอก็จะจ่ายยาสแตตินให้นะครับ แต่ว่ายาสแตตินเพื่อนๆครับ ไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุ การที่เราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วเรากินยาสแตตินไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะแถมมาจากยาสแตตินก็คือ
ขอเชิญพนักงานแผนก
ผลข้างเคียง
บริส่งที่จุดบริการค่ะ
ผลข้างเคียงมีอะไรบ้าง
ขอเชิญพนักงานแผนก
อันที่ 1 เรื่องของกล้ามเนื้อมีปัญหา 1 กล้ามเนื้ออ่อนแรง 2 ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 3 กล้ามเนื้อเกร็งกระตุก 4 เจ็บน่อง 5 ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังปวดตามข้อต่อนะครับ 6 เรื่องของคิดอะไรไม่ออกนะครับ 7 เรื่องของเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย 8 เรื่องของฮอร์โมนเพศตก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของโคเอนไซม์ Q10 นะครับสแตตินเนี่ยพอเขายับยั้งคอเลสเตอรอลแล้วโค Q10 ในร่างกายก็จะต่ำลงด้วย
ขอเชิญคุณพร้อมเพียงติดต่อที่แคชเชียร์ตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
ทำไมคนเราถึงมีอาการ
ขอเชิญคุณพร้อมเพียงติดต่อที่แคชเชียร์ตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
ปวดเมื่อยอ่อนแรงคิดอะไรไม่ออกเวลากินสแตตินนะครับ เพราะโค Q10 โดนลดไปคู่กับคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีบางงานวิจัยนะครับ รวมถึงคุณหมอทางเลือกนะครับ บางท่านเนี่ยที่ให้ในเรื่องของโค Q10 นะครับ ควบคู่กับยาสแตติน เนื่องจากจะช่วยลดผลข้างเคียงได้ แต่ควรจะต้องเป็นโค Q10 ที่มีโอเมก้า 3 และ High Dose ด้วยนิดหนึ่งนะครับ อย่างน้อย 100 ถึง 300 มิลลิกรัมนะครับซึ่งหมอโอ๊คกินเองทุกวันซึ่งผมไม่ได้เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะแต่ช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังงานและชะลอวัยระดับเซลล์นะครับซึ่งก็มีงานวิจัยก็ยังถกเถียงกันอยู่ แต่เท่าที่ผมเห็นส่วนตัวกับคนไข้บางท่านนักเรียน private coaching บางท่านที่กิน CoQ10 ไปบอกว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อดีขึ้นนะครับไขมันเลวลดลงนอนหลับได้ดีขึ้น อาการปวดหัวคิดอะไรไม่ออกปวดไมเกรนดีขึ้นนะครับดังนั้นใครอยากศึกษาเพิ่มเรื่อง CoQ10 ให้กินควบคู่กับยานะครับคอเลสเตอรอลยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับเนาะพิมพ์ว่าหัวใจนะครับให้พิมพ์ว่าหัวใจนะครับนี่ข้อที่1เนาะลดการกินแป้งที่ไม่มีกากใยนะครับแล้วให้กินข้อที่2คือข้าวสีดำนะครับข้าวสีดำเนี่ยแบบนี้นะครับ ข้าวสีดำแทนข้าวขาวไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เรื่องของกากใยเพิ่มขึ้นประมาณ2กรัมต่อ1ทัพพีกากใยนี่นะครับคือสิ่งที่จะลดภาวะดื้อต่ออินซูลินในร่างกายของเพื่อนๆ จะช่วยทำให้ลำไส้แข็งแรงลำไส้ที่เชื้อดีมากกว่าเชื้อเลวกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังไงให้พุงลงเร็วและไขมันในเลือดคอเลสเตอรอลในเลือดลงแล้วก็ไม่อุดตันด้วย 1. กินแทนแป้งขัดสีทุกชนิด 2. หุงน้ำอัตราสัดส่วนเยอะนิดนึง 3. ถ้าจะกินข้าวแล้วเพิ่มในเรื่องของกากใยจากธัญพืชชนิดอื่นอย่างเช่นอันที่3นะครับถั่ว พิสตาชิโอนะครับหรือ จะเป็นโปรตีนจากถั่วชนิดอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นถั่วเหลือง เต้าหู้นะ หรือจะเป็น ข้อที่4ผักใบเขียว เน้นไปในผักที่สีเข้มมากๆนะครับอย่างเช่นผัก เคลแต่เคลต้องผ่านความร้อนนะสูตรหมูเคลผ่านความร้อนข้าวกล้อง1ทัพพีมีถั่วพิสตาชิโอ1กำมือบรอกโคลีโหดีมากมีซัลโฟโรเฟนมีวิตามินเพียบมีโปรตีน ถ้าเทียบตามปริมาณน้ำหนักเนี่ย สูงกว่าเนื้ออีกนะครับถ้าเทียบกันนะเพิ่มเรื่องของโปรตีนอีกนิดนึงจากไข่แต่ไข่นะครับห้ามเอาไข่ ไปใช้กับน้ำมันพืชแปลงรูปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาให้ดูว่าอะไรทำให้ไขมันในเลือดมันสูงจริงๆเรื่องของ resveratrol นะครับเพื่อนๆถ้าอยากศึกษาสูตรเพิ่มเนาะพิมพ์ว่าย้อนวัยนะครับแต่ไปหาจากถั่วพิสตาชิโอก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ไขมันเลวนะที่จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเพื่อนมันเลวจริงๆข้อที่5คือเรื่องของ น้ำมันพืชที่อักเสบง่ายนะครับ น้ำมันพืชอะไรอักเสบง่าย นี่เลยข้างหลังผมนี่เลยนะครับ น้ำมันที่อยู่ในขวดใสๆเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆใช้อะไรนะ มีรำข้าวกดกอไก่นะใครใช้อะไรนะมีคาโนล่าใครใช้คาโนล่ากดขอไข่ มีถั่วเหลืองนะครับ กดคอควาย มีอะไรอีก มีปาล์มกดงองูนะครับนะมีคริสโก้ด้วยนะคริสโก้คือคาโนล่านั่นแหละนะครับนะมีเรื่องของ ทานตะวันกดจอจานใครใช้อันไหนนะครับนะเพื่อนครับเรื่องของน้ำมันพืชแปลงรูปเนี่ย เขามีงานวิจัยพบเลยว่าการกินโอเมก้า 6 เยอะเกินไปโอเมก้า 6 คืออะไรโอเมก้า 6 คือไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายชนิดหนึ่งที่คนเรากินกันเยอะเกินเหตุนะครับ อย่างเช่นจากในพวกนี้นะครับนี่นะน้ำมันรำข้าวนะครับ เพื่อนๆลองดูนี่นะครับ อันนี้คือไขมันเลวจริงๆนะคือโอเมก้า 6 ในปริมาณขนาดนี้นะครับ ใครรู้จักโอเมก้า 6 บ้างเนาะโอเมก้า 6 เนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ สัดส่วนสำคัญมาก อันนี้คือความรู้แพงมากเลยนะ คือโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 อย่าเกิน 4 เท่าต่อกันและกัน นะครับ อย่าเกิน 4 เท่าต่อกันและกัน แล้วอันนี้มันไปล่อไปกี่เท่าแล้ว
ขอเชิญเจ้าหน้าที่จากฝ่ายสามารถติดต่อที่แคชเชียร์ตำรับไทย
อันนี้มันล่อไป เกือบ 20 เท่านะครับ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่จากฝ่ายสามารถติดต่อที่แคชเชียร์ตำรับไทยค่ะ
หมายความว่าโอเมก้า 3 1 โอเมก้า 6 เกือบโอ้โห 15 เท่าอ่ะนะครับ ประมาณเกือบ 20 เท่าไฮไลท์คำว่าโอเมก้า 6 สูงกว่าโอเมก้า 3 จะทำให้หลอดเลือดอักเสบสุดๆ ทำให้เราเสี่ยงไขมันอุดตันสุดๆเลย แทนที่เราจะใช้น้ำมันเหล่านี้นะครับ เราต้องมาใช้น้ำมันสูตรหมอโอ๊คก็คือน้ำมันพวกนี้นะครับ น้ำมันขวดสีเข้มๆ สูตรเลือกน้ำมัน ของหมอโอ๊คคือ 1 ดีที่สุดเลยคือ จะอะไรก็ได้ขอดูการสกัดก่อน ต้องสกัดเย็น หาน้ำมันมะกอกด้วยนะครับ น้ำมันมะกอกแบบนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยขวดที่แสงไม่สามารถทะลุผ่านเข้ามาได้ นะครับ อย่างที่3เลยถ้าใจดีคือเป็นมะกอก นะครับมะกอกขวดห้ามใสแบบนี้ ห้ามใส ใสปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ใสปุ๊บแสงแดดทำลาย น้ำมันมะกอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นไม่เอานะครับ ใครที่ยังใช้น้ำมันแบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ย เพื่อนๆนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะคือแบบมันแย่มากๆนะครับ แย่มากๆแย่มากๆนะเปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันมะพร้าวดีไหมดีสำหรับบางคนไม่ดีสำหรับบางคนนะครับ ขึ้นอยู่กับยีนของเราด้วยนะครับ ถ้าจะกินจริงๆ ขอน้อยๆ ไปหา MCT มากินดีกว่านะไปหา MCT oil ใส่กาแฟดำสูตรหมอโอ๊คตอนเช้า 1 ช้อนชาพอ นะครับ ใครยังไม่รู้สูตรกาแฟพิมพ์ว่ากาแฟ MCT หรือจะไปกินพวกคีโตสกัดก็ได้นะ keto salt keto berry ก็ได้นะครับ ใครอยากดูสูตรคีโตเบอรี่ที่หมอกินนะครับ พิมพ์ว่าคีโตกินตอนก่อนออกกำลังกาย กินตอน IF นะครับ เป็นไขมันดีที่จะช่วยให้อิ่มนานขึ้นนะครับ อาจจะช่วยทำให้เรากินจุดกินจิบได้น้อยลง แต่ไม่ใช่ทางลัด ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะ ใครอยากดูสูตรพิมพ์ว่าคีโต แล้วถ้าเกิดจะลดในเรื่องของไขมันเลวอีก เพื่อนๆต้องไปเพิ่มในเรื่องของ ไขมันดีนะครับ ถ้าจะให้ดีคือไขมันดีจากปลาทะเลน้ำลึกนะปลาทะเลน้ำลึกอย่างเช่นปลาแซลมอนเนี่ยเพื่อนๆจะได้ในเรื่องของ โอเมก้า3นะโอเมก้า3มีงานวิจัยเยอะนะครับ ในเรื่องของบำรุงหัวใจบำรุงหลอดเลือดสมอง ปลาแซลมอนธรรมชาตินะต้องธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆจะได้ในเรื่องของวิตามินดีด้วยนะครับ ปลาแซลมอนธรรมชาติเพื่อนๆจะได้ในเรื่องของแอสตาแซนทินสารสีชมพูในเนื้อของน้องปลาแซลมอน ที่จะไปบำรุงผิวของเพื่อนๆนะครับ วิตามินดี มีการเชื่อมโยงกับคนที่กินยาสแตตินนะครับ ถ้าระดับวิตามินดีขาดหรือต่ำเลยเนี่ย พบว่าเพิ่มกล้ามเนื้ออักเสบ การปวดกล้ามเนื้อ การปวดเมื่อยมากขึ้นเมื่อกินยาสแตติน ดังนั้นแก้ไขง่ายๆ เพิ่ม ไขมันดีจากปลาแซลมอน ปลาทูน่าธรรมชาติ เรื่องของวิตามินดีเนี่ย ช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนด้วยนะครับ ใครที่กินยาสแตตินเสี่ยงกระดูกพรุนมากขึ้นนะครับนะถ้าเกิดใครที่อยากจะเสริมภูมิ แล้วก็ชะลอกระดูกพรุนไปหาที่มี K2 ด้วยนะใครอยากดูสารสกัด D3 K2 ที่หมอกินพิมพ์ว่า DK นะครับ คนที่ D3 ต่ำนะติดโควิดสูงมากนะติดโควิดง่ายกว่าคนที่วิตามิน D3 ไม่ต่ำ2เท่า นะครับรุนแรงกว่าด้วยเสียชีวิตง่ายกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นลองไปเสริม D3 K2 ลองกินธัญพืชจากทานตะวันจากฟักทองจากแตงโมนะครับ เพื่อนๆจะได้ในเรื่องของกากใยมาอีกแล้วกากใย มาเพื่อนจะได้เรื่องของโปรตีน เพื่อนๆจะได้เรื่องของไขมันดี เพื่อนๆจะได้เรื่องของแร่ธาตุอันหนึ่งที่หลายคนมองข้าม แล้วก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นก็คือแมกนีเซียม โอ้แมกนีเซียมนี่ ช่วยในหลายกระบวนการร่างกายมากหลักๆเลยคือการทำงานของอินซูลิน การเผาผลาญน้ำตาล การทำงานอินซูลินใช้แมกนีเซียม แล้วถ้าเกิดเพิ่มเสริมแมกนีเซียมไปด้วย ก็จะช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนช้าลงนะครับ เพราะแมกนีเซียมจะเก็บแคลเซียมไว้ในกระดูก ช่วยในเรื่องของลดความดันได้ด้วย นะครับแมกนีเซียมนะใครอยากดูสูตรแมกนีเซียมที่หมอกิน นะครับที่ผมให้ครอบครัวคุณแม่ผมที่เป็นความดันสูงกิน จนตอนนี้ความดันดีแล้วนะครับ ไม่ต้องกินยาด้วยนะแต่ว่าปรับเยอะนะไม่ใช่ให้กินแมกนีเซียมแล้วหยุดยาเองไม่ใช่นะครับ พิมพ์ว่าแมกนีเซียม ใครอยากดูแมกนีเซียมลด ช่วยลดความดันอาจจะช่วยชะลอในเรื่องของ กระดูกพรุน ถ้าใครที่กินยาสแตตินเป็นไขมันในเลือดสูง มีผลข้างเคียง ลองเสริม CoQ10 นะครับ ลองเสริม CoQ10 ดูใครที่ปวดหัวไมเกรน CoQ10 ก็ช่วยท่านได้นะครับนะพิมพ์ว่าหัวใจนะครับ หัวใจเนาะ อาหารอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ก่อนที่ผมจะไป นั่นก็คือผลไม้สีเข้มๆนะหรือว่าอาหารที่มีสีเข้มๆอย่างเช่น นี่นะครับ อย่างเช่นบลูเบอรี่นะครับบลูเบอรี่นี่ยิงปืนนัดเดียวในนกหลายตัวเลยนะ ในเรื่องของ resveratrol ด้วยนะครับ เปลือกของเขามีสาร resveratrol มีสารชะลอวัยด้วย นะครับบลูเบอรี่น้ำตาลไม่ถึง 10%หรือจะไปหาในเรื่องของ ผลไม้ที่มี วิตามินอย่างอื่นสูงๆอีกด้วยก็ได้ อย่างเช่นวิตามิน A ในพริกหวานสีแดงนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของกีวีนะครับผมนะในเรื่องของกีวีทองนะครับ วิตามินซีกินจากอาหารธรรมชาติก่อนนะครับ แล้วอาหารเสริมค่อยตามมาทีหลังนะครับนะถ้าอยากจะดูสูตรวิตามินซีของโอ๊คจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ ก็พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับ ในเรื่องของเส้นเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ ควรจะเป็นเส้นที่มามีกากใยด้วยนะ ถ้าใครจะกินเส้นนะครับเนี่ยเส้นถั่วเขียวแบบนี้ดีมากดีมากเลยนะครับ เส้นสีดำๆนะเส้นหลากสีถ้าจะกินนะครับ ถ้าเกิดจะไม่กินก็ไม่ต้องกินเลยนะ เส้นไม่ค่อยจำเป็นนะครับนะทำไมถึงต้องเป็นเส้นแบบนี้ด้วย แล้วทำไมหมอถึงแนะนำแป้งที่มีกากใยมีหลายสีนะครับหนึ่งเลยกากใยเหล่านี้ย่อยไม่ได้นะครับเขาจะไปเป็นอาหารในเชื้อโปรไบโอติกของเรานะครับเพื่อนๆดูสิเนี่ย โอ้โหใยอาหาร 7 กรัมนะครับ ต่อ 50 กรัม ถ้า 100 กรัมนี่มี 14 กรัมเลยถือว่าเยอะมากนะครับ โปรตีนสูงมาก ไปที่จะกินเส้นเยอะๆ ลองเปลี่ยนไปเป็นเส้นถั่วเขียวนะครับ เส้นถั่วเขียวแล้วเพื่อนๆจะได้บำรุงเชื้อดีในลำไส้ด้วยนะครับบำรุงเชื้อโปรไบโอติกเนาะ เนื่องจากกากใยเพื่อนๆครับ กากใยเป็นอาหารเชื้อดีในลำไส้ ถ้าเราดูแลเชื้อดีในลำไส้ เชื้อดีในลำไส้ก็จะดูแลเรานะครับ และใครที่อยากจะไปเล่นเกมเหนือ ลองเสริมเรื่องของโปรไบโอติกนะครับ กินตอนท้องว่างนะหลังจากมื้อเย็น สมมติมื้อเย็นกินผักกินกากใยกินไรซ์เบอร์รี่ของโมไปแล้ว มีกากใยไปแล้ว อย่าเพิ่งรีบกินโปรไบโอติกนะครับ ให้กินโปรไบโอติกก่อนนอนตอนท้องว่าง แล้วโปรไบโอติกของเพื่อนเนี่ยจะมี อาหารกินก็คือมื้อเย็นที่ย่อยไปแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่คือการกินโปรไบโอติกที่ถูก นะครับ ใครอยากดูสูตรโปรไบโอติกที่หมอกินนะครับ มีมากกว่า 20 สายพันธุ์ มีมากกว่า 200,000 ล้านตัว พิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะครับ พิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะครับหรือพิมพ์ว่าโปรแล้วกันนะครับ โอเค เพื่อนๆครับโปรไบโอติกเนี่ย ใครที่กินอาหาร กิมจินะหรือว่าอาหารหมักดองนะครับ ก็จะมีโปรไบโอติกแต่ผมไม่แนะนำพวกปูปลาร้าดองนะ ผมจะแนะนำไปในพวกของโยเกิร์ตนานัตโตะกิมจิเคเฟอร์โอ้โหดีมากนะครับ ได้เชื้อโปรไบโอติกดีมากนะครับ ทีนี้อันสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องของการทำ IF นะครับ IF สำคัญมาก ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ดีมาก และจะช่วยปรับน้ำตาลลงได้อย่างแบบ ธรรมชาติบำบัดเลยนะ แบบว่า ไม่มียาไหนสู้ได้นะครับ การทำ IF นะต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่ากลไกของร่างกายเราจะลดน้ำตาลลดฮอร์โมนอินซูลินลงเอง นะครับ ใครยังไม่รู้สูตร IF นะครับ ลองไปศึกษาในช่อง YouTube ของโมเพิ่มเติมได้พิมพ์ว่าเรียน หรือพิมพ์ว่า YT นะครับ หรือใครที่ไม่อยากลองผิดลองถูกโมมีคอร์สคอร์สหนึ่งดีมากๆนะครับ ชื่อว่า 11 เคล็ดลับทำ IF ให้พุงแฟบหน้าเด็กไม่โยโย่ไม่ต้องอดของชอบนะใครไม่อยากลองผิดลองถูก พิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับ ลองแคปหน้าจอแชร์แล้ว ขอราคาพิเศษจากทีมงานหมอโอ๊คเฉพาะในไลฟ์นี้นะครับ ปีหน้าจะขึ้นราคาคอร์ส IF แล้วนะครับ ก็พิมพ์ว่าสนใจ IF ในนั้นมีสูตรอาหารอีกเพียบเลยนะครับ มีสูตรอาหารนักเรียน11ด้วย มีสูตรการ นับแคลนะครับ มีสูตรการเลือก กินอะไรตอน fasting ให้ผอมเร็วสุดๆนะครับ กินอะไรตอน fasting ให้กระดูกไม่พรุน กินอะไรตอน fasting ให้ไม่หิวไม่กินจุบจิบนะครับ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับ นี่ข้าวข้างหลังผมเนี่ยดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิเนี่ย แบบนี้ดีนะครับ หอมนิลดีนะครับ ข้าวกล้องแบบนี้ดีนะครับเนี่ย rice berry organic แบบนี้ดีนะครับ แบบนี้ fragmented red brown rice ดีหมดเลย กินอันนี้ อันนี้ อันนี้แทนข้าวขาวนะครับ แทนข้าวขาวให้หมดเลยนะ ใครที่ดูหมอคุณต้อง ไขมันในเลือดสวย คุณหมอจะต้องค่อยๆ ลดยาให้คุณได้นะ ถ้าเพื่อนๆทำตามผมนะ เพิ่มอีกข้อหนึ่งไปออกกำลังกายไปยกเวทไปออกกำลังกายให้หอบนะครับ อย่าเดินบอช้าๆ ไม่เอาใครที่แบบหอบได้ต้องหอบ แล้วไขมันในเลือดจะลงด้วยนะครับ โอเคไหมไปเดินวิ่งสลับเดิน ยกเวททำ body weight HIIT training Tabata อะไรก็ว่ากันไป โอเคเพื่อนๆครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ฝากลงมาได้หรือว่า add ไลน์แอดมาที่ @DrOak นะครับหมอขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ แข็งแรง ไร้พุงสุขภาพดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยกันในช่วงสิ้นปีนี้นะครับหมอโอ๊คสวัสดีครับ